สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็จะมาพูดถึงเกมล่าสุดนะคะ ของทีมพรพันธ์เกิดปราดนั่นก็คือทีม IBK Antos นั่นเองค่ะ ลงสนามพบกับทีมของโมเมธนชาสุขสดนะคะใน Hipass นั่นเองค่ะ และผลปรากฏว่าทีมของ IBK นะคะ ทีมของพรพันธ์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ 3-0 เซตเลยนะคะ ด้วยสกอร์ 25-20 26-24 และ 25-18 ค่ะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เกมในวันนี้กันสักหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าเกมในวันนี้นะคะ เป็นการเปิดบ้านของ Hipass นะคะ ต้อนรับทีม IBK นะคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ IBK เนี่ยฟอร์มเก่งกลับมาแล้วนะคะ วันนี้สามารถถล่ม Hipass ไปได้ 3-0 เซตเลยทีเดียว แต่วันนี้ Hipass เองเนี่ยก็เล่นไม่ค่อยออกเหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่าฟอร์มของทีมโมเมในวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวตีตัวไหนก็แล้วแต่จะเป็นตัวต่างชาติอีกตัวหนึ่งนะคะที่อยู่ในทีมก็ไม่สามารถที่จะออกฤทธิ์ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะแผงฤทธิ์ไม่ได้เลย จะมีแค่บางครั้งบางจังหวะเท่านั้นเองนะคะที่สามารถจะทำแต้มให้กับทีมได้ รู้สึกว่าการเล่นวันนี้ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีความกดดันมากๆเลยนะคะสำหรับทีมของน้องโมเมนะคะหรือว่าทีม Hipass นะคะส่วนทีมของชมพู่พรพันธ์นะคะ IBK เนี่ยในช่วงแรกค่ะก็มีความกดดันบ้างเหมือนกันนะคะในช่วงเริ่มต้นเซตในแต่ละเซตนะคะแต่พอถึงช่วงกลางเซตนะคะไปจนถึงท้ายเซตเนี่ยก็เหมือนว่าสามารถครองเกมของตัวเองได้นะคะเล่นตามแบบฉบับของตัวเองได้ทำให้เอาชนะไปได้ขาดลอยเลยนะคะในช่วงเซตที่3ค่ะก็ต้องบอกว่าการแข่งขันในวันนี้นะคะ IBK มาดีจริงๆเลยนะคะแล้วก็น่าจะเรียกความมั่นใจของ IBK กลับคืนมาได้นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย IBK ก็แพ้รวดเลยนะคะก่อนที่จะเข้าสู่เลกที่5นะคะก่อนหน้านั้นก็มีการแพ้ให้กับทีม Red Spark ไปแล้วด้วยนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยทีม IBK เนี่ยฟอร์มก็มาดีๆนะคะสามารถเล่นกับฮึงกุกได้ถึง5เซตเลยทีเดียวนะคะแต่ก็ฟอร์มมาหลุดในช่วงเลกที่4นั่นเองนะคะแล้วพอมาเลกที่5เปิดมานะคะช่วงต้นก็แพ้เหมือนกันค่ะแต่ตอนนี้นะคะ IBK สามารถเก็บชนะนัดแรกในเลกที่5ได้แล้วล่ะค่ะเราก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าทีม IBK ของพรพันธ์เนี่ยจะสามารถทำได้ดีมากแค่ไหนนะคะจะสามารถพาทีมเนี่ยขึ้นไปติด1ใน3ได้หรือไม่เพราะว่าในช่วงสุดท้ายก่อนที่จะหาแชมป์นะคะในลีกเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะเอาแค่3ทีมเท่านั้นที่เข้าไปเล่นรอบสุดท้ายในการชิงแชมป์ค่ะแต่สำหรับแอดแล้วเนี่ยแอดมองว่าทีม IBK เนี่ยตามทฤษฎีนะคะก็ยังมีโอกาสอยู่นะคะในการที่จะพาทีมตัวเองเนี่ยขึ้นไปติด1ใน3ให้ได้นะคะเพราะว่าถ้าหลังจากนี้ IBK สามารถเอาชนะ 3-0 3-0 3-0 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ภาวนาให้คู่แข่งนะคะ อย่าง Red Spark นะคะ หรือว่า GS Caltex เนี่ยแพ้ 3-0 3-0 ไปเรื่อยๆนะคะ ทีม IBK ก็จะมีสิทธิ์กระเถิบขึ้นไปแทนที่ GS Caltex นะคะ ที่รั้งอันดับ 3 อยู่ในตอนนี้นะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้ชมการแข่งขันในแมตช์นี้ ทางรายการ Volley Crazy ก็มีลิงก์รับชมย้อนหลังให้ได้ชมกันด้วยนะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ